สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ผู้หญิงปันใช้มาเบิ่งอ่างเก็บน้ำอีกแน่นี่ว่ามันเป็นไงว่ากันมาบ่ทันครับมันลงก่อน ครับอ่ามาบ่ทันนะครับ มันลงก่อนขาดอีกแล้วครับขาดอีกแล้วนะครับ อ่าอ่างตัวเก่าที่ ครับสวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับผม กับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ก็ มาดูในเรื่องของอ่างเก็บน้ำครับผม อ่างเก็บน้ำ ทาง พี่น้องบ้านโนนม่วงนะครับคนแจ้งไปว่า ผู้หญิงปันใช้มาเบิ่งอ่างเก็บน้ำอีกแน่นี่ว่ามันเป็นไงว่ากันมาบ่ทันครับมันลงก่อน ครับอ่ามาบ่ทันนะครับ มันลงก่อนขาดอีกแล้วครับขาดอีกแล้วนะครับ อ่างตัวเก่าที่เคย ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นตั้งแต่ปีกายนี่แหละครับอ่างตัวเก่าตัวนั้นล่ะนะครับที่ ได้ขาดเสียหายตั้งแต่ปีกายแล้วก็ได้รับ งบประมาณนิดหน่อยนะครับจากส่วนองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ส่วนจังหวัดนิดๆนะครับมาใส่เอาเครื่องมือมาซอยหน่อยนึงนะครับ แต่เพิ่นก็ว่างบประมาณ มีเอ่อเพิ่นก็ว่าเพิ่นอนุมัติแล้วจักว่าเพิ่นสิเฮ็ดยามใดนะครับเนาะเขาก็บ่ฮู้นะครับ ครับเพราะว่าอนุมัติแล้วติดขัดหม่องใดติดของหม่องใดนะครับ อ่า งบประมาณเพิ่นว่าเพิ่นอนุมัติมาแล้วล่ะตามที่แจ้ง มานะครับเนาะ ก็ประมาณอยู่ที่หกสิบเจ็ดสิบล้านนะครับ เดี๋ยวว่า พอดีนะครับทั้ง บ้านโนนม่วงบ้านท่าโป่งโป่งนครวังน้ำเขียวนะครับพอ อ่า พอมีน้ำใส่ องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะเขนะครับพร้อม เอ่อ ก็เลยขอความอนุเคราะห์จากเอ่อ เครื่องเอ่อเครื่องไม้เครื่องมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราก็นำมาเฮ็ดนะครับเนาะ เอามาเฮ็ดครับก็แก้ไขปัญหาได้ชั่วคราวนะครับ แก้ไขปัญหาได้ชั่วคราวเด้อพี่น้องเด้อ ครับได้บ่ดนนะครับแก้ไขปัญหาได้บ่ดน ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่าได้บ่ดน ได้บ่พอ บ่พอเครื่องปีนะครับหลังจากกันน้ำ ได้ประมาณอยู่ที่หาเดือนนะครับ ที่หาเดือนครับก็ได้เกิด กัดเซาะพังทะลุเสียหายนะครับพังทะลุเสียหาย ครับเช่นเก่าเช่นเคยนั่นแหละครับพี่น้อง ครับงวดนี้ก็คือที่เอาบ่อยู่ดอกเพราะว่าถ้าน้ำมาแห้ง ก็คือที่ ครับก็คือที่กั้นไม่ได้ดอกเพราะหน้านี้มันหน้าฝนนะครับ ช่วงที่กั้นไปแล้วนะคือหน้าแล้งนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วก็เฮ็ดให้ คือที่เอาอย่างก็ดอกครับ จังไดก็ว่อนขอนะครับเออว่อนขออ่าทั้ง เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับเนาะ ส่วนของงบประมาณ ส่วนของงบประมาณผู้ผู้ที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขอความอนุเคราะห์นะครับเริ่มมาช่วยเหลือทั้ง ชุมชนสี่หมู่บ้านเฮาเนี่ยนะครับเพราะว่า ครับอาศัย อาศัยน้ำอ่างนี่แหละครับที่ <coughs> ที่จะผลิตน้ำประปาเลี้ยงชีวิตให้ ชุมชนสี่หมู่บ้านของเฮานะครับ ครับจังใดก็ขอความอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของงบประมาณ มาเบิ่งมาแย่งมาช่วยเหลือ ให้ให้ได้นะครับ ได้ยินแต่ข่าวงบประมาณจากว่าแมนบ่แมนหรอกครับอัน ว่าประมาณเจ็ดสิบล้านว่าท่านอันผู้ที่เพิ่นมาสำรวจ ครั้งที่ตอนมันขาดใหม่ๆตักปีกายนะครับเนาะ เพิ่นมาสำรวจไปค่ะว่า เจ็ดสิบล้านล่ะแต่ว่าว่าท่านได้เห็นมาเห็ดอยู่ฉะนั้นกะจังใดกะเฝ้าอนุมัติเร่งด่วนนะครับเด้อ ครับ <coughs> แรง แรงสิมาให้เฮ็ดได้นะครับแรงแรงปีหน้านี่ไหม ให้เฮ็ดได้จะจะสามารถเฮ็ดยามฝนครับมันสิลำบากขึ้นยากนะครับ มันสิเปลืองพวกเจ้าพวกเงินนั่นนะ นะครับเฮ็ดเฮ็ดยามแรงซะ นะครับหลังจากไก่เขาหน้าปลาแล้วนี่นะนะครับ เดือนตุลานี่มันลงมือเฮ็ดรถครับ ครับผมจังไดก็ฝากด้วยครับเด้อ <coughs> เจ้านายไง อ่าคลิปนี้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงบประมาณ ส่วนใดก็ดีนะครับเอามาเห็นให้แน่นะครับเด้อเอามาเห็นให้แน่ครับขาดอีกแล้วครับอ่างเก็บน้ำโนนม่วงนะครับอ่างเก็บน้ำโนนม่วงขออนุความอนุเคราะห์ขอความร่วมมือด้วยนะครับครับคลิปนี้ก็ไว้สำเนียครับผม ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับเราเรียนนะครับ ครับ ครับ ว่าการแจ้งจากพี่น้องบ้านของบ้าน เรื่องเพื่อน ว่าอ่างเก็บน้ำบ้านของ ชุมชนสิบวัน อาศัยอยู่ นะครับ ได้อาศัยเก็บน้ำประปาครับว่า มัน ปีที่ผ่านมาขาด ครับวันแล้ว วันแล้วแต่กา พอดีน้ำมันนะครับเรามาฟัน ถ้าถ้าว่ามาตรฐานคือ เออว่ามาตรฐานก็อยู่ในการเป็นของน้ำน้ำน้ำ ครับผมก็เลยได้รับแจ้งจากผมก็เลยมาเบิ่งว่ามันเป็น ครับไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับไปเบิ่งน้ำกัน นี่พี่น้องเอ้ย ครับ เออ โอ้ขาดแล้วครับพี่น้องขาดแล้วขาดอีกแล้วครับ ครับเพื่อนๆนะครับ ครับขาดอีกแล้วครับผม ครับขาดอีกแล้วครับ ครับ ครับขาดอีกแล้วครับเอ่อคาดว่า ครับกับพกล้าไปใกล้แล้วครับเอ่อวันนี้ มาทำการเสาะด้านล่างนะครับการเสาะด้านล่างว่าการเสาะ การเสาะ แต่ดินก็ยังอยู่นะครับแถวนี้ครับ ครับส่วนนี้ก็แตก ก็แตกนะครับ แตกแล้ว แล้วนะครับ ครับจาก ครับ แตกอีกคือเก้าเช่นเก้าเช่นเคยนะครับ ครับครับ กลับมาเฮ็ดเป็นสายหินกินเดือน ต้องครับได้